หนึ่งในน้ำตกที่สวยและสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็ต้องยกให้น้ำตกเปรโต๊ะลอซูจังหวัดตาก ซึ่งการเดินทางจะไปน้ำตกนั้นนะคะ ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะต้องเดินป่าเข้าไป และเส้นทางนะคะมีความชันแล้วก็ยากลำบากมาก ซึ่งที่นี่นะคะจะเหมาะกับคนที่ชอบเดินป่าโดยเฉพาะเลย วันนี้ Bugaboo Travel จะพาไปรู้จักกับน้ำตกเปโตลอซูเดินป่าหน้าฝนให้มากขึ้นค่ะ น้ำตกเปโตลอซูนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อน้ำตกบิตุโก้และน้ำตกรูปหัวใจ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ มีความสูงประมาณ 500 เมตร ตั้งอยู่บนดอย 30,000 อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่ยอดฮิตในหมู่นักเดินป่าทั้งมือใหม่และมืออาชีพ และที่มาของน้ำตกรูปหัวใจนะคะ นั่นก็คือน้ำตกเนี่ยจะไหลผ่านมาจากหน้าผาสูงชันสองสายมาบรรจบกันตรงกลางทำให้รูปร่างนะคะ คล้ายกับรูปหัวใจค่ะ การจะเดินเข้าไปชมความสวยงามของน้ำตกเปโตลอซูนั้นนะคะ จะต้องอาศัยการเดินป่าเท่านั้นค่ะ ซึ่งเส้นทางนะคะค่อนข้างท้าทายเลยค่ะ โดยจะเดินลัดเลาะไปตามป่าและลำธารนะคะ บางช่วงเนี่ยอาจจะมีทางชันและโคลนใช้เวลาเดินนะคะ ประมาณ 2-4 ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่ความเร็วของแต่ละคน น้ำตกเปโตลอซูนะคะ จะเปิดให้เที่ยวชมเนี่ยเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคมของทุกปี นอกจากนี้นะคะ ใครอยากลองไปพิชิตดอย 30,000 ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ค่ะ โดยจะมีจุดแวะพักของยอดดอย 12,000 15,000 และสูงสุดที่ 30,000 แต่บอกได้เลยนะคะว่าทางค่อนข้างทรหดเลยค่ะ หากใครคิดจะลองไปเดินป่าสักครั้งนะคะ น้ำตกเปโตลอซูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเดินป่าที่น่า checklist เลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนเดินทางด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ